สวัสดีจ้า สวัสดีครับ พี่น้องจ๋า มากินข้าวแลงนำกันเด้อ มื้อนี้นี่หล่าย่างตับกับปิ้งปีกไก่มาเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ตับบ่ได้ไหม้เด้อค่ะ แต่ว่ามันครึ้มหน้าหนาวแล้วค่ะ มันจะเป็นครึ้มๆ มื้อนี้ล่ะตำนั่นใส่น้ำปูกับบักกอก แล้วก็ปูดองนา ปูนาดองเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า มาจ้า มากินข้าวนำกัน ข้าวปั้นบักใหญ่ เอา เผ็ดก็อดเอาเด้ออ้วน
เออ ไม่เป็นหรอก ไอ้ยะ ไม่เป็นหรอก
มาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ
มา มา กินด้วยกันนะครับ เราหายไปหลายคลิป
อื้อหือ ส้มแซ่บบักกอก
แต่บักกอกอร่อยเนอะ
ปิ้งตับพี่น้อง แซ่บแท้ หมักพอดีอยู่ ค่ำแล้วพี่น้อง แฮ่งหน้าหนาวแฮ่งค่ำไว อร่อย
น้ำปลาร้าอร่อยเลย มันเปรี้ยวแบบกลมกล่อมพอดีเนาะ
ใช่ บักกอกสามหน่วย
น้ำปลาร้ามันก็นัวอยู่แล้ว
ตำใส่บักกอก สีตำหุ่งก็สิเป็นแหล่ๆ ใส่น้ำปูพร้อม แฮ่งสีเข้มไปอีกระดับหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันแซ่บค่ะ
อร่อยมาก
ปิ้งตับแซ่บๆ
ปกติเรากินแบบไก่ย่างเนาะ เราไม่เคยกินแบบปิ้งตับ
ปูไหม
อร่อย แซ่บแฮง อร่อยมาก สุดยอด
แซ่บพี่น้อง แซ่บแบบบ้านไหมคะ
ลองปูมาเลย
มีหลังปลา
อร่อยจริง
มันก็ไม่เผ็ดมากนะป๊า
ไม่เผ็ดหรอกแบบนี้ กำลังดี
ใช่ มื้อนี้ทาลิปแบบแดงก่ำๆ แต่ว่าสีจริงไม่ก่ำนะ แดง แดงอีกเฉดหนึ่ง
วันนี้สีแปลกๆ วิดีโอ อันนี้มันมีแต่เมฆ
ใช่ มันเลยเป็นมืดๆ ครึ้มๆ ไหมคะ
เนี่ย เดี๋ยวยังมีแสงเลย แป๊บเดียว ครึ้มเลย
แซ่บ
ครึ้มแบบหน้าหนาวเนาะ
อ๋อ น้ำตำข่อยจะมานัวแท้ แซ่บ ข้าวมันไม่อุ่น
มันร่วง มันร่วง
ข้าวมันเที่ย
โอ้ พริก นึกว่าอะไร
อร่อย
มาเป็นแผ่นนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกัน
รสชาติแบบเนี้ย มีแค่เพจอิหล่าพากินเท่านั้นพี่น้องจ้า ใช้น้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะ เพิ่มความเข้มข้นด้วยน้ำปูด้วยพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้ามีโปรนะคะ 2 ขวด 139 บาท ส่งฟรีโอนนะคะ 3 แถม 1 269 บาท ส่งฟรีโอน ถ้าพี่น้องเอาน้ำปูไปนำ หนึ่ง สอง สามกระปุก ไม่มีค่าส่งเพิ่มนะคะ พี่น้องจ้า ส่งไปนำกันเลย แซ่บพี่น้อง การันตีเลย น้ำปลาแดกข่อย น้ำปูนี่ลูกค้าก็บ่ต้องพูดถึงพี่น้อง มันอร่อย
น้ำปูนี่ของภาคเหนือ แต่ก็ตามภาคไหนอีก
น้ำปู
น้ำปู ก็เรียกน้ำปู
ใส่คนเฮ็ดเลยพี่น้อง เป็นเจ้าที่เฮ็ดดีแล้วก็รสชาติดีหอม ตับแม่ ตับใหญ่ๆ เนาะอ้วน ร้อนที่ปากมือเหรอ ใครไม่เห็น
มาเป็นเม็ดเลย
ไม่เห็นแต่ยำเผ็ดแบบนี้
อร่อย อร่อย
บอกแล้วหยิบเนาะ ไม่ร้องอายได้กินลูก หมาก็อยากกินตับนำ
หมาก็บอกสูอย่าหรอยคนเดียวล่ะ เหลือๆ ไว้บ้างว่ะ ดูเม็ดบักกอกเป้งๆ เลย มันเลยทำให้ส้มตำอร่อยขึ้นไปอีก จะใส่น้ำปลาร้ากับน้ำปูแล้วก็สุดยอดเลยอะ
มากินข้าวอยู่นาก็ต้องกินรสชาติแบบบ้านๆ นะคะ เห็นบ่ มันสิครึ้มลง ครึ้มลง หน้าหนาวอ่ะ มันสิเมฆ มันสิบังไวขึ้นพี่น้อง มืดเร็ว เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ อากาศเย็นๆ เอาข้าวอีกไหม
นี่บ่
เย็นแต่ว่าบ่หนาวแบบเจี๊ยบ
มันยังไม่ถึงเวลา แต่นี่ปกติหน้าหนาวเหลืออยู่ 12 องศา ตอนนี้มัน 20 องศา 22 องศา
ครับ ส้มฝาดบักกอก บ่พอ ใส่บักนาวหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไปพิธีเพิ่นมักอันกินตำบักหุ่งแบบส้ม ส้มนำนิดนึง ส้มนัวไหมพี่น้อง
แน่นอน <coughs> ส้มตำต้องมีรสส้ม
เก็บเครื่องออก มันบ่เห็นเส้นตำบักหุ่ง แซ่บ
บักกอกนี่มันอร่อยจริงนะ เปรี้ยว
ๆ มันแซ่บบางต้นนำดิ
เปรี้ยวๆ ฝาดๆ
มันเปรี้ยวฝาดหวาน มันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบ ไม่ได้เปรี้ยวแบบ
ไม่ใช่เปรี้ยวมะนาว
เออ บอกไม่ถูกอะ แต่ว่ามันแซ่บ
ใช่
นี่ไง เส้นของนี่แหละ ยกตับขึ้นสิ ผิด อ่ะ อร่อยเนาะ บรรยากาศดี
มีแต่เครื่องตอนนี้ <laughs> แต่นายมันแล้ว
หนูว่าหนูตำเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันแซ่บหลาย
เราตัวเยอะ
ไม่ได้กินปีกไก่เลย นี่แต่เครื่องพี่น้อง ซดน้ำกัน แซ่บน้ำลายแตก
อร่อยอยู่
ครับ เนี่ยพี่น้อง ถ้าอยากแซ่บนะคะ นึกถึงบรรยากาศแบบว่า อยู่นาบ้านๆ แบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาตำให้กินนะคะ พี่น้องจ๋า รสชาตินี้เลยค่ะ พี่น้องจ๋า ด้วยน้ำปลาร้าอิหล่าพากินสูตรแซ่บนัวนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็เพิ่มความแซ่บความเข้มข้นเข้าไป เอ๊ะ อย่าเยี่ยวใส่นะ <laughs> ลูกชายหล่ามันสิเหี่ยวใส่อันพัดลมพกพาพี่น้อง แล้วก็น้ำปูนะคะ พี่น้องจ๋า โปรโมชั่นของปลาร้านะคะ ซื้อ 2 ขวดส่งฟรี 139 บาท ซื้อ 3 แถม 1 269 บาทส่งฟรี ถ้าเอาน้ำปูไปด้วย 1 ถึง 3 กระปุกไม่คิดค่าส่งเพิ่มนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า สินค้าขายดีนะคะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม มีทั้งโอนเงินและปลายทางนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า